สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายครั้งนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ห้าของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้นของอาจารย์ทศพลเกตเจนการนะครับ การบรรยายเนื้อหาในคราวนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงการนำนิยามของกฎข้อที่หนึ่งซึ่งนิยามในรูปวัฏจักรเนี่ยมาจับกับมาใช้ในการวิเคราะห์กับกระบวนการของระบบปิดก่อนนะครับ เริ่มต้นการนำมาประยุกต์ใช้งานกับกระบวนการระบบปิดเนี่ย เขาก็จะเริ่มด้วยการให้พิจารณารูป นี้ก่อนนะครับรูปที่ ห้าจุดสอง เนี่ยนะครับ สมมติว่าเรามีกระบวนการ อยู่สามกระบวนการแบบนี้นะครับแล้วก็มีสภาวะ ที่หนึ่งเป็นสภาวะเริ่มต้นสภาวะที่สองเป็นสภาวะสุดท้ายเนี่ยแบบนี้นะครับมีอยู่สองสภาวะแบบนี้ สมมุติว่ากระบวนการ A เป็นกระบวนการที่เดินทางจาก สภาวะที่หนึ่งไปยังสภาวะที่สองนะครับ กระบวนการ B เป็นเส้นทางที่เดินจาก สภาวะที่สองกลับมาสภาวะที่หนึ่งนะครับ อ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็แปลว่าเรามีวัฏจักร หนึ่งวัฏจักรละก็คือวัฏจักร เอ บี นะครับอันนี้เป็นวัฏจักรแรก ทีนี้ถ้ากำหนดกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งเป็นกระบวนการ C เนี่ยนะครับเป็นขาไปจาก สภาวะที่หนึ่งไปสองเนี่ย แต่ว่าขากลับยังคงเป็นเส้นทาง B เหมือนเดิมเนี่ยนะครับก็แปลว่าเราก็มีอีกวัฏจักรหนึ่งละก็เป็นวัฏจักร ซี บี ละนะครับ ทีนี้ เราก็สามารถไปนำ นิยามของ กฎข้อที่หนึ่ง มาวิเคราะห์ครับแล้วก็เริ่มต้นบอกว่านิยามของกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยในรูปวัฏจักรก็คือ ผลรวมของความการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรจะต้องเท่ากับ ผลรวมของงาน ที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรนะครับทีนี้เราก็พิจารณาวัฏจักรแรกก่อนก็คือวัฏจักร เอ บี ก่อนนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักร เอ บี เนี่ยเราอาจจะแตกออกเป็นเนื่องจาก เอ บี มันคือสองกระบวนการถูกไหมครับเราก็อาจจะแตกการวิเคราะห์ออกเป็นทีละกระบวนการแบบนี้ก็ได้ก็คือ การถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรก็คือการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้น ระหว่างการเดินทางจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองตามเส้นทาง A นะครับ บวกกับการถ่ายเทความร้อน ระหว่างเส้นทางกลับจากสองมาหนึ่งตามเส้นทาง B นะครับ ผลรวมของความร้อนตลอดวัฏจักรอันนี้เนี่ยจะต้องเท่ากับผลรวมของงานตลอดทั้งวัฏจักรซึ่ง มันก็แตกออกเป็นงานย่อยก็คือเป็นงานที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการ ขาไปจากหนึ่งไปสองนะครับตามเส้นทาง A บวกกับ งานที่เกิดขึ้น ระหว่างกระบวนการขากลับจากสองมาหนึ่งตามเส้นทาง B นะครับ ก็ผลรวมของความร้อนรอบวัฏจักรจะต้องเท่ากับผลรวมของงานที่เกิดขึ้นรอบวัฏจักรนะครับอันนี้เป็นวัฏจักรแรกก่อนวัฏจักร เอ บี ส่วนวัฏจักร ซี บี เราก็วิเคราะห์ได้ในทำนองเดียวกันนะครับ ผลรวมของความร้อนรอบวัฏจักรก็เกิดจากผลรวมของความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางขาไปคือหนึ่งไปสอง ตามเส้นทาง C แล้วก็บวกกับความร้อนขากลับจากสองกลับมาหนึ่งนะครับตามเส้นทาง B จะต้องเท่ากับผลรวมของงานที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางหนึ่งไปสอง ตามเส้นทาง C นะครับ แล้วก็บวกกับงานที่เกิดขึ้น ในช่วงขากลับนะครับก็คือสองกลับมาหนึ่งตามเส้นทาง B นะครับ เราก็เอา นิยามกฎข้อที่หนึ่ง ในรูปวัฏจักรเนี่ยมาจับวัฏจักร เอ บี กับ ซี บี เราได้สมการสองสมการนี้ออกมานะครับเราก็จับสองอันนี้มาลบกัน ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็คือ ตัวตัวนี้มันจะตัดกันถูกไหมครับแล้วตัวเส้นทาง B มันจะตัดกันหมดมันก็จะเหลือแค่นี้ครับก็คือ อความร้อนที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง A ลบ ลบตามเส้นทาง C เท่ากับงานที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง A ลบ งานที่เกิดขึ้นตามเส้นทาง C เราก็สลับข้างจับคู่กันหน่อยนะครับก็คือจับ A กับ A นะครับจับ C กับ C เราก็จะได้สมการ อันล่างสุดนี่มา ทีนี้ สมการอันล่างสุดนี่มันสำคัญยังไงนะครับ มันให้มุมมองว่าการเดินทางจากจุดที่หนึ่งไปจุดที่สองเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะเดินคนละเส้นทางนะครับถึงแม้ว่าเราจะเดินตามเส้นทาง A หรือ C เนี่ยแต่ถ้าเริ่มต้นที่เดียวกันไปจบที่เดียวกันเนี่ย ผลต่างระหว่างการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการกับงานที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการเนี่ยมันจะเท่ากันเสมอ นะครับ หมายก็พูดย้ำอีกทีนะครับก็คือ ถ้าคุณเริ่มต้นที่เดียวกันนะครับถ้าเราไปจบที่เดียวกันเนี่ย ไม่ว่าจะเดินตามเส้นทางไหนก็ตามเนี่ย ผลต่างระหว่าง Q กับ W ระหว่างเส้นทางนั้นๆเนี่ยมันจะเท่ากันเสมอ นะครับ ทีนี้ ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าค่าผลต่างระหว่างการถ่ายเทความร้อนกับงานที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการเนี่ย มันน่าจะเป็น คุณสมบัติที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหรือขึ้นอยู่กับสภาวะเท่านั้นถูกไหมฮะไม่ขึ้นอยู่กับเส้นทาง ถูกไหมครับ เราก็เลยเรียกค่า Q ส่วน W เนี่ยน่าจะเป็นคุณสมบัติตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่ง แน่นอนว่ามันต้องเป็น อย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากพลังงานถูกไหมครับเพราะว่า ในเมื่อ Q เป็นพลังงาน W เป็นพลังงานผลต่างระหว่างสองอันนี้ก็ก็ต้องเป็นพลังงานนี่แหละ นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เลยเอามาเขียนเป็นสมการคณิตศาสตร์ได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราพิจารณาเฉพาะ งานเล็กๆความร้อนเล็กๆกับงานเล็กๆที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ หมายความว่าการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นลบด้วย งานที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเท่ากับ ผลต่าง ของพลังงานระหว่างสองสภาวะถูกไหมครับ ทีนี้เราดูระยะเล็กๆก่อนถูกไหมถ้าเราอยากจะรู้ตลอดเส้นทางเลยคือระหว่างตำแหน่งที่หนึ่งไปสองเนี่ย ค่า Q ลบ W กับค่า E นี่ความแตกต่างของ E เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่กันแน่เราก็อินทิเกรตไปให้มันตลอดเส้นทางนะครับ พอเราอินทิเกรตตัวแรกก็จะเป็นการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางจากหนึ่งไปสอง ลบด้วย งานที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทางจากหนึ่งไปสองเนี่ย ผลต่างของสองตัวนี้จะเท่ากับ ระดับพลังงาน ที่สภาวะสุดท้ายลบด้วยระดับพลังงานที่สภาวะเริ่มต้นนะครับ ก็ กลายเป็นว่าเราได้สมการสมการหนึ่งซึ่งเราก็จะใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ช่วงแรกนี่อาจจะจำไปก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็น สมการ กฎข้อที่หนึ่งหรือว่าสมการสมดุลพลังงาน ของกระบวนการที่เป็นระบบปิด นะครับ ก็ สาระของมันก็คือ ปริมาณการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้น ระหว่างกระบวนการลบด้วยงานที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการจะต้องเท่ากับ ผลต่าง ของระดับพลังงานในตัวของระบบเราเนี่ย นะครับระหว่างสองสภาวะ ที่เรากำลังพิจารณาอยู่นะครับ ทีนี้ ตัว พลังงานเองเนี่ยมันหมายถึงพลังงานอะไรบ้าง ก็พลังงานที่เรารู้จัก ตั้งแต่ตอนเรียนวิทยาศาสตร์ตั้งแต่มัธยมเนี่ยก็คือมันจะมีสองตัวที่เรารู้จักดีคือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์นะครับ แต่มันยังมีพลังงาน อื่นๆอีกซึ่งพลังงานอื่นๆเนี่ย ปรากฏว่ามันมีขนาดใหญ่กว่าพลังงานจลน์พลังงานศักย์อยู่พอสมควรเลยนะครับ เอ่อ เราก็เลยกรุ๊ปตัวนี้นะครับกรุ๊ปตัวพลังงานรูปแบบอื่นๆที่ไม่ใช่พลังงานจลน์พลังงานศักย์เนี่ยเข้าด้วยกันแล้วเรากำหนดเป็นคุณสมบัติตัวใหม่ที่เราเรียกว่าพลังงานภายในนะครับหรือว่าใช้สัญลักษณ์ว่าตัว U นะครับ ทีนี้อ่ะพอเราวิเคราะห์ได้แบบนี้ปั๊บเนี่ยเรากำลังจะแตกตัวพลังงานสัญลักษณ์ E เนี่ยออกเป็นสามส่วนก็คือ E มันจะประกอบด้วยพลังงานภายในนะครับแล้วก็บวกกับพลังงานจลน์แล้วก็บวกกับพลังงานศักย์ นะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการข้างบนเนี้ยจากสมการกฎข้อที่หนึ่งของระบบปิดข้างบนเนี่ยนะครับ เราก็มากระจาย ตัว E ออกไปให้มันเป็นพลังงานสามตัวแบบนี้ นะครับ ก็มันก็จะได้สมการนี้มานะครับ โอเคไหมครับทีนี้ เนื่องจากเเดี๋ยวเวลาเราวิเคราะห์โจทย์วิเคราะห์อะไรไปเรื่อยๆเนี่ยครับเราจะพบว่าพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์เนี่ย มันเปลี่ยนแปลงน้อยมากระหว่างสภาวะเนี่ยนะครับ เพราะว่าระบบหรือว่าเครื่องจักร อุปกรณ์ทั้งหลายในทางเทอร์โมไดนามิกนี่ส่วนใหญ่มันก็เป็นเครื่องจักรที่มันติดตั้งอยู่กับที่ครับมันก็ไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ยกระดับอะไร เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์พลังงานศักย์มันจะน้อยมากจนแทบจะว่าไม่ต้องไม่ต้องคำนึงถึงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่เราจะเห็นในตำราเทอร์โมเนี่ยเขาจะเขียนกฎข้อที่หนึ่ง ของระบบปิดเนี่ยเอาไว้แค่นี้เอง นะครับ จริงๆมันข้างหลังทางทางขวาเนี่ยมันจะต้องเป็น เดลต้า E ถูกไหมครับเป็นผลต่างระหว่างระดับพลังงานระหว่างสองสภาวะแต่ว่าเนื่องจากพลังงานในรูปของพลังงานจลน์พลังงานศักย์เนี่ยมันต่างกันน้อยมากเราก็ เขียนเป็นเดลต้า U เฉยๆก็ได้นะไม่ต้องคิดถึงพลังงานจลน์พลังงานศักย์ก็ได้นะครับเพราะนั้นจะจำรูปนี้ก็ได้นะครับจะจำรูปนี้ก็ไม่ผิด ไม่ผิดเพี้ยนมากนักนะครับ ทีนี้เราลองตีความหน่อยนะครับ สมมุติว่า เราแทน Q เข้าเนี่ยเป็นบวกถูกไหมครับเราบอกว่า Q เป็นตัวแทนของพลังงานเข้าก็ได้ในมุมมองหนึ่งนะครับ ส่วนงานเนี่ยเราสมมติทิศทางออกเป็นบวกนะครับเราก็อาจจะพูดในทางกลับกันว่างานอาจจะเป็นตัวแทนของพลังงานที่ออกนะครับ ส่วนตัว U หรือตัว E เนี่ยมันก็หมายถึงระดับพลังงานที่มีอยู่ในตัว ของ ระบบหรือว่าสารทำงานของเราเนี่ยนะครับว่า ตอนสุดท้ายกับตอนเริ่มต้นมันต่างกันเท่าไหร่นะครับ งั้นถ้าเราตีความแบบนี้เราก็อาจจะพูดกฎข้อที่หนึ่ง ในในเชิงบรรยายเนี่ยได้ว่าพลังงานที่เข้าลบกับพลังงานที่ออก จะต้องเท่ากับพลังงาน ในตัวที่เปลี่ยน นะครับเราจะเข้าใจแบบนี้ก็ได้แล้ว มุมมองในการทำความเข้าใจแบบนี้เนี่ยมันจะไปเข้ากับตัว สาระสำคัญของกฎข้อที่หนึ่งพอดีเลยก็คือ พลังงานไม่มีสูญหายไปไหนมีแต่เปลี่ยนรูปถูกไหมฮะก็คือ มันไม่หายไปไหนครับที่เข้าลบที่ออกจะต้องเท่ากับที่เปลี่ยนนะครับถ้าเข้ามากกว่าออกก็แปลว่า พลังงาน จะเพิ่มขึ้นพลังงานตอนสุดท้ายจะมากกว่าตอนเริ่มต้น ถ้าเข้าน้อยกว่าออกก็แปลว่าพลังงานตอนสุดท้ายจะน้อยกว่าตอนเริ่มต้นก็ไอตัวเดลต้าข้างหลังมันก็จะเป็นลบไปก็ เป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยผมก็เลย แทรกตัว แนวคิดเรื่องสมดุลเนี่ยที่มันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า สมการสมดุลในรูปทั่วไปเนี่ยเราอาจจะเขียนแบบนี้นะครับก็คือมีสิ่งที่เข้าลบสิ่งที่ออกใช่ไหมครับ บวกกับสิ่งที่เกิดขึ้นในระบบกับสิ่งที่สลายไปภายในระบบเนี่ยจะต้องเท่ากับ ปริมาณที่มีอยู่ในระบบที่เปลี่ยน นะครับ อย่างใน ผมยกตัวอย่างสมมุตินะสมมุติถ้าเราต้องการ พิจารณาตัว ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันวิ่งเข้าวิ่งออกห้องสักห้องหนึ่งเนี่ยนะครับ สมมติห้องนี้มีพัดลมเติมอากาศมีพัดลมระบายอากาศอยู่นะครับ เวลาเราดูดอากาศเติมจากข้างนอกหรือเติม fresh air เข้ามาเนี่ย มันก็จะมีตัวคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ นะครับติดมากับอากาศด้วย ถ้าเรามีพัดลมดูดด้วยก็แปลว่าเราก็จะดูดอากาศทิ้งไปมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่ ที่ไหลออกไปด้วยนะครับก็เป็นเทอมออกแบบนี้ ทีนี้ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องมันจะเกิดจากอะไรล่ะครับ ถ้าเรามีคนอยู่ในห้องใช่ไหมเราหายใจออกมาเนี่ยมันก็จะคายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับก็คือตัวนี้ gen แต่ว่าถ้าในห้องเรามันมีพวก ต้นมงต้นไม้เราปลูกไว้นิดหน่อยเนี่ยมันก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์บางส่วนที่หายไป โดยพืชเอาไปสังเคราะห์แสงก็เป็นตัวนี้นะครับ ก็อาจจะถูกพืชดูดไปก็เป็นตัวสลาย จะต้องเท่ากับที่เปลี่ยน ก็ ที่เปลี่ยนนี่หมายถึงอะไรหมายถึงตัวนี้ครับหมายถึงคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่ในห้องเนี่ยทั้งหมดณวินาทีที่ศูนย์ที่เราเริ่มสนใจเป็นเท่าไหร่แล้ววินาทีที่ t อย่างเงี้ยนะครับวินาทีที่สิบ ยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัว ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องนี้มันกลายเป็นเท่าไหร่ไปแล้วเนี่ยก็ผลต่างตัวนั้นเนี่ยก็คือ change ตัวนี้นะครับ นะครับเข้าลบออกบวกที่เกิดขึ้นลบที่สลายไปเนี่ยจะต้องเท่ากับ ปริมาณภายในระบบที่มันเปลี่ยนไปนะครับ อย่างในกรณีของสมการพลังงานเนี่ย พลังงานอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือถ้าเราคิดว่า Q เข้าเป็นบวกเนี่ยเราอาจจะมองว่า พลังงานความร้อนเป็นตัวแทนของพลังงานขาเข้าก็ได้นะครับ ส่วน ขาออกเนี่ย ถ้าเราคิดว่างานที่ทางออกเป็นบวกเนี่ยก็แปลว่าเราอาจจะถือว่างานเป็นตัวแทนของพลังงานขาออกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมันก็จะเป็น มีเข้ากับมีออกละ แต่พลังงานมันจะไม่มีแบบว่าอยู่ๆก็จะเกิดขึ้นมาเลยนะครับก็แปลว่าตัวนี้จะไม่แปลว่าตัวนี้จะไม่มีนะครับ ส่วนพลังงานอยู่ๆสลายไปมีไหมมันก็ไม่มีอีกนะครับส่วนพลังงานที่เปลี่ยนก็คือตอนสุดท้ายพลังงานในตัวระบบเรามีเท่าไหร่ล่ะแล้วก็ตอนเริ่มต้นระบบเรามีพลังงานอยู่เท่าไหร่สองตัวนี้ลบลบกันเนี่ย มันก็ จะกลายเป็นพลังงานที่เปลี่ยนก็คือด้านขวามือของสมการ นะครับ อย่างสมดุลพลังงานของเอ่อสมดุล ของพลังงานเนี่ยถ้าเราเอารูปทั่วไปของสมดุลตัวนี้หรือสมดุลครอบจักรวาลตัวนี้ไปจับเนี่ยมันก็จะมีเฉพาะเทอมพลังงานเข้าลบพลังงานออก เท่ากับพลังงานที่เปลี่ยนนะครับพลังงานไม่มีว่าอยู่ๆเกิดขึ้นอยู่ๆสลายไปอย่างนี้ไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ ก็ เราลองทำความเข้าใจมุมมองของการนำกฎนำนิยามของกฎข้อที่หนึ่งในโลกวัฏจักรมาวิเคราะห์กระบวนการระบบปิด ให้ดีก่อนนะครับ การบรรยายในส่วนนี้เนี่ยผมก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็การบรรยายครั้งต่อไปเราจะพูดถึงตัวคุณสมบัติตัวใหม่สองตัวที่เราได้จากการ วิเคราะห์กฎข้อที่หนึ่งกับกระบวนการระบบปิด นะครับ